สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชม ต้นชวนชมที่เพาะเมล็ดเองนะคะ ชุดนี้คือใส่กระถางไว้ 9 กระถางนะคะ ช่วงนั้นกระถางไม่พอก็เลยใส่ถุงเพาะชำนะคะ ทิ้งไว้สักระยะหนึ่งผ่านฝนมาแล้ว เดี๋ยวมาดูนะคะว่า จะเป็นยังไง เนี่ย รากล้นกระถางแล้วนะคะ บางต้นก็เริ่มออกดอกนะคะ ก็มาลุ้นดูว่าสีเขาจะเป็นยังไง เพราะว่าเป็นเมล็ดที่เก็บเองจากต้นนะคะ ติดฝักแล้วก็เก็บก็ต้องมานั่งลุ้น เพราะว่าผสมตามธรรมชาติ เราไม่ได้ไปผสมเกสร ไม่ได้ช่วยผสมนะคะ ให้แมลงผสมนะคะ น่าจะล้นกระถางหมดแล้วนะคะ เนี่ยค่ะราก ยังไม่ได้มีเวลาเปลี่ยนกระถางให้นะคะ ช่วงนี้ ล้นกระถางนะคะ ต้นเล็กๆนะคะ ล้นกระถางหมดแล้ว ย้ายลงมาข้างล่างนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะล้างโต๊ะนะคะ เอาไว้เป็นที่สำหรับทำคลิปวีดีโอต้นไม้ ให้เพื่อนๆรับชมนะคะ ตอนแรกก็อยู่ในโต๊ะนี้นะคะ โต๊ะหินอ่อนก็ประมาณสัก 18-19 ปีนะคะ ประมาณนี้นะคะ โต๊ะ เอามาวางไว้ด้านหลังหอพักนานแล้วนะคะ เอาต้นไม้วางไว้เขาก็ ตากแดดตากลมก็จะผุพังไปแล้วก็มีขี้ตะไคร่น้ำนะคะ ขึ้นมาก็เอาไว้สำหรับทำคลิป ต้นไม้นะคะ จะได้มีที่วางโล่งๆตรงนี้นะคะ มุมนี้ก็จะสวยๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ